ย่าปูปูอยู่บ่ บู
สบายด
สบายีดีป่าลูก
ไอ้ก้อน
ใจฟ้าได้เว้ย
ลมแห้งดีดอก เทดีดอก นี่เชียงอยู่พอเท เนี่ยแล้วเนี่ย
เจ้าอย่าให้
อืม ไปไว้เพราะมันบ่ทัน
หาไหนนะเว้ย แม่ที่มันเอาลงบ่ได้มันฆ่าเลย
ไปดึงออกติ อย่าพาไปละ ก่อนถ่ายวิ่งก่อน
เฮ้
โอ้ย
กักแก่เด้อ
ดึงยังบ่ได้บ่
บายบาย
ทีมทีมทีม ทีมก็อยากไปเลยน้ำห้องนะ ไปไป เจ้าประดำลงทงจ้ะ ทีมไม่นะสาวบอกพาไปได้นี่
ไม่
มาเลย น้อยออกมา
แย่เด้อ
ห้องน้องดูน้องอยู่อยู่บ่ เจ้าน้องลงผูกง่วน น้องไก่ ห้องน้องดู ไปเห็นเงาขึ้นเลย
ฟังสูงอ่ะดูนะ
อาบน้ำแล้วเอาแล้วก่อน
อามาไม่ได้เลย เออ บอหาไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
คือหยัง หึ ห้องน้องดูน้องอยู่อยู่บ่ เห็นน้องซ้ำ บอกป้าดำเปิดโทรทัศน์ให้เบิ่งหน่อยร้อย ป้าดำมีโทรทัศน์เบิ่งได้ ห้องดู ไก่นอนมาจาก ถ้าน้องนอนละเมื่อได <laughs> เออมันคือใส่ส่งไว้แต่สั่งแท้
โอ้ยด่าเลยงานเลย ไปแจ้งหายนะนะ ไปแจ้งหาย
เบิ่งโทรทัศน์อีกบ่ได้นี่ เออหาเบิ่งโทรทัศน์เปิดการ์ตูนเปิดการ์ตูน
จึงยังไง
หามสิลงบ่
เออ
ลงมาให้หยังลูก
ไอ
ลงหาอ้าย มึงเซ็ตไหลตีกันเลย
เจกัน
เอาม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 าหญ้าเสื่องมา เอามาลูกมา มาหญ้าเสื่อง
รถถีบผู้ได้ป่ะเนี่ย
เอามาเอาคืนทั้งไว้ไว้
ถีบก็ได้ ป๊า
ไปคืนนี่เอาไปเสื่องอ้ายสิเอา
มาคืนเลย
ไปเสื่อง อีไก่เอาไปเสื่องไว้ เฮ้อเพราะว่า แม่ผัดปบไม่ ตกนะเฮ้ยคืนนี้นี่ เอามีอันลอยอย่าไปหาขี่รถน้อง
นี่
บอกขี่ลูกมันขี่บ่ได้
สวยเลยต้น
พาเมื่อได้ว่ายากนี่
ไปไปขี่เป็น มาขี่ทับนะ
อย่าเอาตุตาลงมาไปเชื่องอ้ายสิเอา อีไก่
ไป ไงใจ ใจ
ขึ้นเมื่อแม่ขึ้นเมื่อแม่พากันขึ้นเมื่อแม่ เบิ้ง
โอ้ยใช่สิบ่เคยเล่นนะ อืม อืม
เอาป้าขึ้นไปเบิ่งโทรทัศน์ป้าดำปะ ก่อนไปเบิ่งโทรทัศน์ป้าดำปะ
อืมมึงการ์ตูนปะมึงการ์ตูนปะ เออ เล่นนี่นะแม่ เอาขึ้นไปเถอะเพื่อนเร็วๆไป เพื่อนเพื่อนเพื่อน
อยู่กันสองคนกับสามคนก็หนึ่งข่าวแรงบ่เด่น บ่บ่บ่ ขึ้นก็ขึ้นโลดอ่ะ ร้อยขึ้นเอาน้องใช่ไหมร้อย ร้อยไปเอาน้องใช่ไหม
แป้งส่งให้ก่อนก่อนนี่
บอกพาไว้เบิ่งน้องก่อน
เอา
เอาอีกหน่อย <laughs> อย่าเห็ดของประดำ
เอาดิ
เอาไปให้ประดำร้อยนั่นเนาะ อย่าเห็ดเอื้อยมึงดูพากันเห็ดแต่เอื้อยนะ อย่าเห็ดเอื้อยลูก
ไปบ้างอันอันการ์ตูนหูมาเปิดให้เบิ่งนี่
มันบ่มีการ์ตูนได้รู้จานตัวนี้
แม่บอก
จ้างเขาว่าบ่มีการ์ตูน
ไอเชียงลงเลยเนาะ
เบิ่งไว้เบิ่งมากก็ส่งเสียง
อันนี้นะ
เออ
นั่งลงลูกนั่งลง อะไรโอ้ยจันปอาโปบังอันน้อย จำพ่อได้จังปลามีอันฮะ
สบายดีพี่น้อง
ไอ้ว่าอยู่กันสองสามคนผมพากัน อุ่นขาวแรง อย่าไปใกล้ล่ะอย่าพาไปใกล้ล่ะลูก
มันบ่มีตุน โอ้ยอย่าญาติอ้ายอ้ายเดี๋ยวนะแม่
เออนี่บักฮามเอานี่ลูกมาหามาจิ้งโจ้นี่ ก่อน
นี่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 
งามเลยจิ้งโจ้อ้าวห้องอ้ายเพิ่นน่ะ ดึงขาดเบิดอ้ายเอาหายซองโตนะ
เอาห้องกันเดียวนี่
ห้องคายเทนซองโต กาละเมียนให้เพิ่นเล่น เขาอ้ายมาแล้วเขาก็ดึงขาดเบิด
เกิดเป็นนะคะ
ยังอยู่อยู่ห้องบักคำ พากันนั่งอยู่ลูกนั่งอยู่อย่าดื้อแม่พาเมื่อไหน แม่พาเมื่อไหน มาเลย เออเดี๋ยวมันใส่
เดี๋ยวตอนมาน่ะบ่ทันมา มีแต่
กลางคืนแล้วลงอยู่อัน
บ่
หามันทางนั่นนี่
มันบ่ได้เข้าได้เฮ้ย
เจ้านี่ใด
กลางมุ้งมันก็บ่ได้เข้าได้
โอ้ไปเล่นน้ำน้องลูกไปเล่นน้ำน้อง
กลางมุ้งมันบ่ได้เข้าได้
หนังอีหยังได้เนี่ย
เบิ่งรายการ
เออกลางคืนน่ะมีหนังเยอะ
นี่
เบิ่งหนังเด็กอีบ่ อยู่คนเดียวน่ะเบิ่งหนังเด็กอยู่ <laughs> อิ๊วม่วนอยู่ติ นั่งเบิ่งคนเดียวน่ะ
เออมาเมื่อคืนนี่ก็มาเบิ่งนะ เจ๊ตู้น่ะก็ดังขึ้นดังขึ้นจังว่าโอ้ย
อยู่ประดำเบิ่งโทรทัศน์ผู้เดียวพี่น้องม่วนอยู่บ่ปกติมันต้องเบิ่งหลายคนนะเบิ่งหนังนี่เนาะ <laughs> โอ้เจาะหนังมันยังหนาวเลยเพิ่นเขาบ่หนาว
ลมบ่ได้เข้าได้ ก็ลมแห้งอะไรจังเอาลม
โทรทัศน์เพิ่นอยู่พุ
เอาลมทำนี่นะบ่เอาลม
อืม
อ้ายเหี่ยวน้องเหี่ยวว่าอันนี้อ้ายได้
อ้ายจากเวียกเลยนะ
น้องนะฮะกะ
เอาเปลี่ยนส่งลูก เอาใส่ส่งมา
ฮักเรียนพี่น้อง
ลาเบเบ้
มานะละ มาเปลี่ยนส่งมา
โอ้ยนมหิวอีกเลย
ฮะ
เอามาให้ในนมนะ
ไอ้มันกัดหัว
อ่ะละเอานมให้น้องเลยลูก
มันกัดหัว
บักคำก็อย่าว่าเด้อบ่ได้ทึกโอ้ยมึงดูพี่น้อง ทิ่มให้ป้าปึบเลย
ดูไม่ไป
เออให้อ้ายเล่นในลูกหน่อยหนึ่งเด้อ
ไปลูกโอ้ยจะทำมันกับคมมืออ้ายอ้ายกับปลาเลยน่ะ
เออเออ
ว่า
เอออ้ายบ่เอาดอกอ้ายเล่นเด้อลูกเด้อ
เลือกอันไหน ดู เจ้า
เลือกอาบน้ำซาหัวเลย
เอ๊
บ่ได้เมื่อว่ามัน
เอาไหน
เข้าบ่ทันมา
ได้ใส่
ไปรวม
เออ
มา มา เอาไหนไก่
อืมนี่ทำมันสิมาบ่ มันมาเมื่อวานมันยังบ่นอนเนี่ยยังเข้าตานะลูก ยังถึงนะลูกไปนั่งเล่นผู้ไปไปนั่งเล่นผู้
บอล
ว่ากันอยู่กับพ่อมันนั่นเฮ้ยซื้อจานมาเบิ่งบ่เฮากะ เปิดแต่การ์ตูนให้บักคำเบิ่งว่ะ
ก็ชื่อจานอย่าเอาได้นะ
แบบได้ประดามสีหยัง
อันสร้างอินว่า ที่ยังนะบ้าน
แบบใดจานสีสีหยัง
หาไปเบิ่งเอาห้องอันพี่อ้ายเมียง
มันยังมีคู่ช่องบ่
มันมีแต่การ์ตูนนะ
ตัวนั้นน่ะ
เออ
ห้องอีน้อยน่ะช่องการ์ตูนการ์ตูนอยู่เบิดมื้อ
อันนี้นะเบิ่งเบิ่งไปหลายกะ กะช่องเสียซ้ำสร้างว่ะ
อันนี้น่ะ
อืมอันนั้นน่ะประมาณแปดเก้าร้อย
ช่องน่ะ
อาจารย์การ์ตูนนะ
เออ นอนกินนมนะ โอ้บักเฒ่านอนกินนมนะ น้อย <coughs> เพราะมันมันก็สิบ่ตายติเนาะอยู่ในเทิงมันมันสิได้เป็นหยังเจ้าเป็น ขนาดเฮากันเฮา แม่อีมินในเมื่อเบิ่งยังเบิ่งได้
บ่ตายนะของแม่อีอื่นน่ะเองเอามาเบิ่งของแม่อีอื่นได้นี่นะ
เคโบวิโก
อืม ก็จะอัน
ยังอ่านอ่ะ
ก็หน่วยแบบเดียวกันอีกแล้วแต่มันสีขาวให้น้องค่ะนะ ใส่ลูกเห็นยังเกิบน้องอันนั้นเกิบน้อง
ของเองนั่น แม่บักไก่เบิ่งเบิ่งไปเบิ่งมาเลยอัน
เลยเลย
ช่องเชียจักมันจักมันจานตายบ่หัวโทรทัศน์ตาย
อืมเอาเกิบ เอาเกิบไปให้น้อง แอบบักขาวหิวนมแห้ง
โอ้ยกล่องที่ช่องเราพอจะมานี่ นี่นี่นี่
เอายังลูก
อันนี้